ผมพีเกม สวัสดีครับ ผมพีเกม เมื่อซีนะครับ ผมต้องพูดเบาๆหน่อย คือตอนนี้ผมแบบอยู่ห้องไง แล้วคือโทรศัพท์ผมโคตรร้อนเลย แล้วเขาเนี้ย ผมขอดูซีดก่อน ผมเอาอะไรดี ขอเป็นหมู่บ้านวิลเลจแล้วกัน แล้วก็ เออนี่ทำเป็นแบบจะซีรีส์ไว้สัก ยี่สิบห้า part อะ โอเค แชท แชทผมเปิดนะ ไม่ต้องเปิดหรอก แต่ต้องเปิดไหม ไม่ต้องเนาะ แต่ละ part ขออัดไว้แค่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผมขี้เกียจไปทำ skin นะครับ ก็รู้ๆนะครับ แล้วมาแล้วหมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย อ้าวหมู่บ้านมามา มึงหลอกตูเปล่าเนี่ย วัว ถ้าผมทำ skin ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาใช้นะครับ แน่นอนกูไม่ก๊อปนะครับ เดี๋ยวกูทำให้ดูเลยอะ เออ เดี๋ยวมันต้องมีหมู่บ้านสิ ทับไฟล์ได้ไหมเนี่ย กูชั่ว กูชั่วทีนะให้ชั่วให้ชั่ว มีไหมมีไหม โอ้ย เดี๋ยวต้องเอามุมสองก่อนนะครับ เป็นมุมสองเพื่อจะได้หาเจอ หาเจอแบบง่ายๆ เร็ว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  ผมรอตัวเต็มแล้วนี่ เออ เข้าใจด้วยว่าผมรอตัวเต็ม แล้วทำไมเครื่องผมร้อนจังวะเนี่ย ไอ้ชั่ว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  มีไหมเนี่ยจริงๆ เดี๋ยวผมขอเวลาหาก่อน โอเคครับ เรามาเจอแล้วนะครับ แม่ง หาไปตั้งสิบนาที โถ่เอ้ย เราจะไม่มาทำอะไร เราจะมาอาศัยบ้านเขาอยู่กันนะครับผม ไหนวะ วิดีโอ First person โอเคครับ อืม ก็บอกว่าทางนี้มีโลก Ender Dragon ตู้ไม่ไป เดี๋ยวค่อยไปครับ อย่างนี้เรายังไม่มีงบ นะ โอ้มีบ้านแบบนี้ด้วย แล้วนี่มันจะมีของไหมเหี้ยขนมปังเต็มเลย ยังดี ไม่ ทีมของโมแจงเขาจะไม่เอาการแลกของจาก เอ็น พี ซี มา กูร้องไห้แป๊บ ถ้าแลกได้นี่จะโคตรดีครับผม อยู่ไหน อ่ะ วิเลจ เขาแลกของหน่อย ทำไมมันแลกไม่ได้ เฮ้ยรถกูตกเลย เลือกบ้านครับ บ้านไหนดี ขอบ้านพอประมาณอ่ะ บ้านนี้ดีกว่า บ้านนี้ไม่เอา ทำไมพี่ ทำไมมึงเลือกมากจัง บ้านนี้แหละ บ้านนี้แม่งใหญ่ที่สุดแล้ว โอ้ ไม่หิวละ ไม่ไม่แอปเปิลเราต้องอุดมรักษาไว้ เชี่ยอะไรเนี่ย มัน กูไม่เคยจะเล่นมึง เช็ดเข้ เดี๋ยวทำนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปลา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 เลีย ไม่สิ หาไม้ หาไม้ใกล้ๆตัวครับ โอ้ยแกะ อ๋อชัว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 กูชัว อย่าด่ากูนะกูชัว ชัวชัวชัว เอ้าแม่งขนแกะเสือกไม่ดรอปอีก เอ้าแม่งไปนู่น ไอ้ชั่ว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 ทำไมแกะแม่งตายยากจังวะเนี่ย อีกทีนึงตายใช่ไหม จริงเรียบร้อยแม่งไม่ดรอปอะไรให้เลยโอเค เอ่อ หาไม้ใกล้ตัวครับ เก็บมาสักหน่อย อีกห้านาทีผมจะปิดคลิปแล้ว ผมไม่รู้นะตั้งค่ายังไงถึงจะได้อัพคลิปได้ประมาณสักสามสิบนาที คือเข้าใจไหม โอ้ยอยากจัง ขออภัยครับ โอ้ย ผมไม่รู้ทำไมเครื่องผมแบบ แหม กูจะอัดสิบ สิบเจ็ดนาทีมึงให้กูอัดแค่สิบหกนาทีแค่นั้นเอง โอ้ย ขอหาเวลาไปดู YouTube บ้างได้ปะ เออผมเป็นคนติด YouTube นะลืมบอกไป เกม ตูไม่อยากแคสแล้วนะ แต่ต้องแคสครับ ชิบหายแล้ว มันนี่จะไม่กูปล่อยแม่ง เออ เฮ้ย ไปเกี่ยวเดี๋ยวนี้เลย เหมือนว่า นะครับเรื่องนี้จะมีการแบบระบบใหม่แล้วนะครับแบบ การดันกันพวกเนี้ยดูดู เห็นไหมเห็นไหม กระดานแบบเนี้ยเออแต่มันไม่ต้องดันแล้วถ้าอยากคุณดันไปเลยแบบให้กดชิป ชิปกูฆ่ามัน ก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เราเล่น ตัดไม้แถวๆนี้แหละ อยากได้ขวานอะ แต่เราสัญญาแล้วเราจะไม่เปิดแชท เฮ้ยมันไปทุบหาอะไร นี่ดูใช้ไม้ทุบด้วย เกมนี้ผมจะ cast ก็ไม่รู้นะจะ cast เกมอะไรดีนะ ถ้าไม่ cast ก็ไอสัตว์ถ้าไม่ cast ผมก็ไม่ cast นะ ถ้า cast ผมก็ cast อย่าเข้าบ้านค่ะ มันเป็นบ้านอัลลาม โอ้ สามารถครับเฮลเบลได้หรือเปล่า อันผิดอันถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ มันมี biome มันหนึ่งเป็น biome mesa biome นะครับ คือแม่งเต็มไปแต่ทอง ไอ้ห่ำ เจ้าหมูเราขอโทษ โอ้โห โอ้โห คิดเข้า คือหมูให้เราคิดเข้าสดิชู ชูไอ้สัตว์กูชั่วแล้วไง ชั่ว โอ้แกะแกะโอ้พอดีเลยพอดีเลย นี่ตีครั้งหนึ่งตายใช่ไหมเออนี่ แกะตัวแรกตีครั้งหนึ่งตายใช่ไหมอู้อู้อู้ อันนี้น่าจะประมาณ damage เท่าไหร่ไม่รู้นะ เอ้าทำไมได้มาแค่สองอันน่ะ เอ้า เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วนะตัวหรือว่ามันอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งวะ เย้เท่อืม บ้านนี้ก็หลังใหญ่นะอันนี้ไม่ใช่บ้านเรา มาเราอีกหลังนึง ยังไงเมื่อเรา ปล้นแบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนายของเราไปเหรอ ปิด ปิด เฮ้ย เอาคนแกะมานี่ เดี๋ยวเราขอไปทำเตียงก่อน นี่เราได้เตียงมาแล้วเรา checkpoint ได้เลย โอ้ไม่ต้องกลัว แล้วทำไมแบบทำไมแชทมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ อ๋อนี่นี่ รู้สึกว่าผมจะหิวแล้วนะ เราต้องไปหาเตาก่อน เตา อยู่ไหน เต่า เราต้องกินแบบอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยเอ้ย ไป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 เร็ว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  ข้าจะตายหาอยู่แล้ว ชิงตายมาแล้วข้ากลับบ้านก่อน นี่บ้านบ้านบ้าน วิ่งไม่ได้แล้วลำบากใจ ไอ้ชุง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  เรานั่งรอดูไป เช้านี้ไม่ใช่ละ จอจงมา วู้ งำ อืม นายมาแอบดูเราโป๊เก็บผ้าเหรอไม่ไม่ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย